สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกับช่องแม่เจด พาโชคนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ มื้อนี้แม่เกดก็ได้มาตามค่ะ มาตามตัวเลขนำคุณย่านะคะ ตัวเลขหลักนะคะ สูตรหลักคุณย่าที่คุณย่าเพิ่นได้เอามาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ งวดก่อนนะคะก็เข้าสามห้านะคะท่านผู้ชม เป็นเลขสิบชุดนะคะท่านผู้ชม สำหรับไผนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะแม่เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปถามคุณย่ากันเลยนะคะ ว่าคุณย่าเพิ่นได้มาตัวใดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปหาคุณย่ากันเลยนะคะ ของพ่อตัวใดก็
สองหก
สองหก โอ้
สองหกตัวเดียว
สองหกตัวเดียว
แต่ว่ากลับหัวลงนี่เป็นสองเขา
มันกลับเอาแล้วอืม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 
<laughs> ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ค้ำกลับหัว
อ้ามันกลับหัวก็ว่าบ่สร้างล่ะ
จ้ะ
เออแนวเลขมันออกไปได้เนาะ
จ้ะแม่น
มันออกไปได้ทุกที่ทุกทาง
แม่น
เลขหลายตัวออกต่างคนต่างออกไปต่างได้กัน
จ้ะ แม่น
ได้อยู่
ค่ะ คุณย่าได้อันยินว่าตัวเลขอะค่ะ ตัวเลขมาไปเนาะค่ะเนาะ
เออ ก็มาแล้วล่ะแต่ว่าคุณย่ายังยากอยู่ ยังยากนั่นยากนี่ทั้งยากฝนทั้งฝนตกฝนลงเออ
ทั้งยากนั่นยากนี่ทั้งฝนตกเนาะค่ะ
ก็เลยบ่ได้ไปทางใดก็บ่ได้ไปพบผู้ใดล่ะนอนอยู่เรือนนี่ล่ะบ่ได้ไปไส
แต่ว่าย่าเอามาเลขเป็นชุดนี่สิบชุดนี่เข้านี่เนาะคุณย่าเนาะ
เขา
ดีกว่ามาเป็นหลักเนาะ
เขาหาก่อนนี่เขาเออเดี๋ยวก็เอามาเป็นหลักเอามาเป็นชุดเขาอยู่
อืม ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเลือกซื้อเอา เพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นเลือกซื้อเอามาครบชุดโลดเนาะแม่
มักตัวใด จ้ะๆ
อืม งวดก่อนงวดก่อนก็เข้าเพิ่นวงให้ตัวใดก็ฮะ
ก็ลงให้ห้าสาม
โอ้วงให้ห้าสาม
อืม ลงให้ห้าสาม
ออกสามห้าค่ะ
อืมออกสามห้า
อืม
งวดนี้เพิ่นก็
แล้วนี่นี่แม่นบ่คะงวด
วงให้คือกันนั่นล่ะ เออ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
นี่งวด งวดที่ผ่านมา
นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา
เออ
งวดวันที่สิบหกกันยายนนี่ค่ะ
งวดที่ผ่านมา อืม
เพิ่นก็ให้ห้าสามค่ะห้าสามออกสามห้านะคะท่านผู้ชม
ออกสามห้าเออ
มาครบชุดนี่เข้ามาสามสามงวดแล้วเนาะสามงวดสี่งวดแล้ว
จ้ะ
แต่ครบชุดนี่
แต่ว่าบ่ได้เห็นกันบ่ได้เว้ากัน
มันคาแต่ยากเนาะย่า
ค่าแต่ยากฝน ลูกไผ่ก็ไปอยู่วังหนึ่งย่าก็อยู่วังหนึ่ง
<laughs> อยู่คนละหม้อง
<laughs> เลยบ่ได้เห็นหน้ากันเอออยู่คนละหม้องเลยแต่กี้อยู่ใกล้กันบัดนี้บ่อยู่ใกล้กัน
อืม งวดนี้คุณย่าเอาเลขหลักมานี่ เพิ่นมั่นใจบ่ค่ะ
เพิ่นก็สิมั่นใจตัวเพิ่นจั่งเฮ็ดวงไว้ให้เพิ่นก็มั่นใจแต่แต่ละงวดนี่เพิ่นก็มั่นใจเลขตัวนี้ล่ะห้าสาม
อ๋อ ค่ะ งวดห้าสามนี่ที่ที่เพิ่นวงไว้ให้นี่จ้ะจ้ะ
เออเออที่เพิ่นวงไว้ให้เออ งวดนี้เพิ่นก็ก็เอามาแล้ว มันมี จักโตแล้วนะ เก้าโตสิบโตนี่เนาะสิบโตสิบโตเออ
จ้ะสิบสิบโตพอดีค่ะ
สิบโต
อืม
อืมเพิ่นบอกมาเพิ่นสิบโตเพิ่นเอาเพิ่นเอาให้
ค่ะ
เพิ่นให้ บอกเพิ่นเลยเนาะ
จ้ะ
สี่ห้าสามสี่ห้าสามสี่หนึ่งหนึ่งสองสองห้า ห้าหนึ่งสามหนึ่งสองสามสี่สองเพิ่นวงให้เด้อตัวเพิ่นวงให้สี่สองเพิ่นเด่นตัวเพิ่นหนัก
อ๋อ เพิ่นวงให้สี่สองแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นวงให้สี่สองเออเพิ่นวงให้สี่สอง
อืม
ตัวเพิ่นวงให้
อ๋อ นี่ค่ะ อย่า
อืม
นี่ละค่ะ เลขงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นะคะ เลขครบชุดนะคะ สิบชุดนะคะ ที่คุณย่าเพิ่นเอามาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชม ก็มีนะคะ มีสี่ห้าสามสี่นะคะ ห้าสาม
จ้ะ
สี่สอง หนึ่งสอง สองห้า ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง สองสาม สี่สอง โอ้ ตัวสี่สองนี่แม่นบ่ค่ะ
ตัวที่สอง
โอ้ สี่สองนี่ให้เน้น
ให้เน้นให้เน้นเพิ่นวงให้แล้วเออเพิ่นวงไว้ให้แล้วเด้เพิ่นให้ตัวเด่นเพิ่นวงให้
เป็นตัวเด่นนะเนาะ อืม อ๋อ ค่ะ นี่สี่สองเป็นตัวเน้น
จ้ะ
นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยจ้ะ เอาไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ คันเขากับเลขไผ มักตัวใดนะคะ ก็ไปหาหยิบยื่น จับตัวลอตเตอรี่ไว้เลย
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้ก็เข้าอีกเด้ เข้ากับ
เข้ากับเลขอยู่นี่อยู่เด้อืม
ค่ะ สูตรคำนวณน่ะอย่าสูตรคำนวณมาตราสองเด้งวดนี้
จ้ะ
ค่ะ มาตราสอง บ่มาหลายตัว
มาสองแล้วอัน ของของแม่ก็มา มาสองคือกัน
อืม
อืมแม่นั่นเองเนาะ
จ้ะ
ว่าเห็นเลขมื้อนั้นเห็นเลขเขาอันนั้นออกมา แม่ก็เห็นว่าแต่ว่ามันสิคือบ่คือแต่ว่าแม่ซื้อไว้แล้วไว้แล้วล่ะ
จ้ะ จ้ะ ตัวใดล่ะแม่
แม่เหลียวไปเห็นอยู่ตัวเลขหั้นมันมีเห็นห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
เออห้าสามเก้า
โอ้โห เห็นอยู่ไสคะ
เห็นอยู่อัน นั่นเขาไปไหว้ไอ้ไข่
ค่ะ
ไข่เขาซื้อกางเกงในงามงามเขายังไปแม่เบิ่งโทรทัศน์เนาะ
ค่ะ
เขาว่า ตาดีได้แต่ร้ายเสียเขาว่าตาไผตาดีก็จะได้ตาร้ายก็สิเสียเขาว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่เหลียวไปแม่เราเห็นเลขเห็นเลขอยู่ข้าง ไปหยังไอ้ไข่คือจังบ่อันคือเอากางเกงในมาถวายไอ้ไข่เราบ่นุ่งโสงเราไม่เก่งในสั่นเห็นบ่เรายืนปลาอยู่นั่นว่าจั่งซี้เขาเจ้าเว้ากันผู้เขามาอั่นไหว้หั้นน่ะ
โอ้ จ้ะ จ้ะ
เอาแม่เหลียวไปเขาว่าคันนี่เด้อครับเบิ่งเอาอยู่นี่เด้อคันไผตาดีได้ตาร้ายเสียว่าซั่นเขาว่า
จ้ะ
โอ้มันคือสิได้ลาภนำตาไข่แท้น้อบาดนี้ว่าซั่นแม่แม่นั่งเบิ่งอยู่เนาะ
อืม ค่ะ
คือทรงคือแท้ล่ะว่าซั่นแม่ว่าแล้วแม่ขึ้นมักอยู่แต่ว่าเลขตัวนี้
อืม อื
อืม
ม
เลี้ยวไปแม่เราเลี้ยวไปข้างๆมันเขาเจ้าก็พากันไหว้กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่เลี้ยวไป
ค่ะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะไผไหว้นี่ล่ะเลขไอ้ไข่ว่าซั่นเขาเจ้าว่าอ๋อไอ้ไข่ว่าซั่นเบิ่งเอาว่าซั่น
อืม
แม่เลี้ยวไปเราเห็นห้าสามเก้า
เรียงกันเลยแม่นบ่คะแม่
เรียงกันสามตัวเลยห้าสามเก้าไปเลย
โอ
เออ้ เดี๋ยวเอ้า กูก็เบิ่งโทรทัศน์ไอ้ไข่สิให้ลาภบ่แม่ก็คิดว่าในใจเนาะ
จ้ะ
เบิ่งโทรทัศน์เขาไปเขาไปไหว้เขาถ่ายให้เบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าอั่นบัดหยังคือมีแต่กางเกงในกางเกงในปานนี่ปานผมยาวสีแดงสีเหลืองสีหยังมีเบิดมีแต่มีราคากางเกงในนะ
จ้ะ อืม
เขาก็ได้สัมภาษณ์ว่าเป็นหยังคือเอากางเกงในมาไหว้ไอ้ไข่ เพราะว่าไอ้ไข่เราบ่มีกางเกงในเราบ่ได้ใส่กางเกงในซั่นเห็นบ่เรายืนบ่ได้ใส่กางเกงในเขาก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แม่แม่ก็เลยเอ้าก็น่ากูเบิ่งกันแล้วซั่นแม่เราเหลียวไปเนาะ
ค่ะ
ห้าสามเก้ากูว่าสิบ่เห็นหยังเหลียวไปบ่เห็นหยังเด้ว่าสิว่าบ่เห็นหยังเด้จั่งใดเหลียวไปจั่งเห็นน่ะห้าสามเก้ามันอยู่ข้างๆ
ค่ะ อ๋อ จ้ะ
ข้างๆไปเขาเจ้าไหว้ทางหน้ามันอยู่ข้างๆโตข้างๆโตจั่งซี้
อืม จ้ะ
เอ้าเอ้าว่าซั่นว่าห้าสามเก้านี่คือมาอยู่ข้างจั่งซี้บ่แม่นสิแม่นบอกหวยบ่น้อแม่เลยคิดว่า
อืม บ่แม่นตาไคเพิ่นให้โชคบ่แม่
เออ จั่งว่านี่ล่ะไอ้ไข่มันสิให้โชคบ่ว่าซั่นว่าเขาเจ้าคือจั่งหาอยู่เขาเจ้าพากันหาอยู่เดะแต่ว่ามันบ่ออกแหมมันออกอยู่โทรทัศน์มาให้แม่เห็นอยู่โตพู้นแหม
ค่ะ จ้ะ
คันบ่แม่นมันมาสิออกมาแม่ว่าคันบ่อันนั้นบอกให้หวยบ่
จ้ะ จ้ะแม่
อืมแม่ก็เลยคิดว่าโอ๊ยซื้อไว้ก็น่าแม่ก็เลยซื้อไว้แล้วล่ะห้าสามเก้า
อืม ฝันดีบ่บัดแม่
มันก็ไคอยู่ฝันจักฝันแต่ได้ของอยู่แต่ว่าหั้นจื่อบ่ได้บัดสุดท้ายจื่อบ่ได้แต่ใหม่ใหม่ฝันจื่อได้ตื่นขึ้นมาลืมอืม
อืม จ้ะ อืม ห้าสามเก้า
ก็บ่ฝันอิหยังงวดก่อนแม่ก็ถูกอยู่แม่ก็บ่ฝันแม่คิดว่าแม่สิซื้อ
เลขเลข เลขเข้ากันเดะกับเลขของปู่เฒ่า
บ่
จ้ะ เลขของปู่เฒ่า สามเก้า หรือ เก้าสาม นี่ล่ะแม่ หนูจำบ่ผิดนะ
ก็เห็นแม่ขวัญว่าสามเก้านี่ล่ะ
จ้ะ
ตอนนี้แม่ขวัญว่าอยู่แม่ก็บ่ปากดอกแม่ยินเพิ่นว่าอยู่แม่บ่ปาก
อืม เข้ากันพอดีแม่นบ่แม่
มันเข้ากันจ้ะ
อ๋อ
แม่ได้ยินว่าเอ้าคือจั่งเข้าเขาเรียกไอ้ไข่แท้แม่คิดว่าแม่ก็บ่ปากสู่ฟังดอก
อืม ค่ะ
แม่ก็เลยบ่เว้าสู่ฟัง
อ๋อ
อืม
ก็ตัวเลขเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ
จ้ะ
เอามาแบ่งปันท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แบ่งปันกัน
สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวแม่เกดสิมาสรุปตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แม่เกดก็สิมาสรุปตัวเลขให้นะคะ มีสี่ห้านะคะ สี่ห้า สามสี่ ห้าสาม สี่สอง หนึ่งสอง สองห้า ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง สองสาม สี่สองนี่เป็นตัวเด่นนะคะ สี่สองเป็นตัวเด่น นี่แหละค่ะ เลขสิบชุดนะคะ ที่คุณย่าเพิ่นได้เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ตัวเลขของคุณย่านะคะ ที่ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ให้โชคคุณย่าเพิ่นแบบไปเห็นนะคะ นี่แหละค่ะ ในเก้าสามหานะคะท่านผู้ชม เลขของไอ้ไข่นะคะ คุณย่าเพิ่นฝากมาอีกตัวนะคะ นะคะ แต่เบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เห็นชัดบ่เนาะค่ะ ทั้งตัวน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเอานะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายไข้หายจน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงไปนำกันงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ